สวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน ข้าพเจ้านางสาวพรรณรายอุยะตุง ตำแหน่งพนักงานราชการ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดตราด จะมานำเสนอรายงานผลการปฏิบัติงานครั้งที่ 2 ระหว่างวันที่ 1 เมษายน ถึง 30 กันยายน พุทธศักราช 2565 ประวัติส่วนตัว ชื่อนางสาวพรรณรายอุยะตุง ชื่อเล่น พึ่ง ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ 30 หมู่ 2 ตำบลทุ่งนนทรี อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด ระดับการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี บัญชีบัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี งานที่ได้รับมอบหมาย ครูประจำชั้นห้องเรียนสติปัญญา ปฏิบัติงานฝ่ายบริหารงานทั่วไป หัวหน้าขางานโภชนาการ สมรรถนะที่ 1 ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นห้องเรียนสติปัญญา ของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดตราด ได้มีการวิเคราะห์หลักสูตรของสถานศึกษาและวิเคราะห์ผู้เรียน เพื่อนำมาจัดทำแผนจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล พร้อมทั้งนำมาจัดการเรียนการสอน จัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน จัดทำสื่อการเรียนการสอนที่มีความสอดคล้องกับแผนการสอน มีการวัดและประเมินผลผู้เรียนที่หลากหลาย 2. การบริการที่ดี ข้าพเจ้ามีความเต็มใจ ภูมิใจ และมีความสุขในการให้บริการแก่ผู้รับบริการ พร้อมทั้งมีการปรับปรุงระบบบริการให้มีประสิทธิภาพ สมรรถนะที่ 3 การสั่งสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพ ข้าพเจ้าพยายามพัฒนาตนเอง สั่งสมความรู้ประสบการณ์ต่างๆ มาพัฒนาการจัดการเรียนการสอน พัฒนางานที่ตนเองได้รับผิดชอบ เช่น โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัยสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษของศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำปีพุทธศักราช 2565 และการอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา กิจกรรมเสริมสร้างแรงบันดาลใจในการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สมรรถนะที่ 4 การยึดมั่นในความถูกต้อง ชอบธรรมและจริยธรรม ข้าพเจ้ายึดมั่นปฏิบัติตนเป็นคนดี อยู่ในศีลธรรมอันดีงาม ให้ความยุติธรรม ให้ความเท่าเทียมกัน ต่อสิทธิทุกคน รวมถึงการมีจิตสำนึกของความเป็นครู ปฏิบัติตามระเบียบวินัยของหน่วยงานอย่างเคร่งครัด สมรรถนะที่ 5 การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าทำงานด้วยความตั้งใจ อุทิศและเสียสละเวลาเพื่อส่วนรวม รับฟังความคิดเห็น ให้คำปรึกษา และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนร่วมงาน สมรรถนะประจำสายงาน สมรรถนะที่ 1 การคิดวิเคราะห์ ข้าพเจ้ามีการเตรียมการจัดการเรียนการสอน โดยมีกระบวนการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา เพื่อนำมาจัดทำแผนจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล และจัดทำแผนการสอนให้สอดคล้องกับความสามารถของผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนอย่างเหมาะสม โดยมีการพัฒนาสื่อการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับผู้เรียนตามแผนการสอน และมีการวัดและประเมินผล ติดตามผลการพัฒนาของผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ สมรรถนะที่ 2 การมองภาพองค์รวม ข้าพเจ้ามีการทำงานเป็นทีม และมีการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อรับทราบข้อมูลข่าวสารในด้านต่างๆ อีกทั้งมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกัน เพื่อแก้ไขและพัฒนางานพัฒนาตนเอง จากการปฏิบัติงานที่ผ่านมาภาคเรียนที่ 1 ปีพุทธศักราช 2565 ข้าพเจ้าจะพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำมาจัดการเรียนการสอนให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียนต่อไป ขอบคุณค่ะ